6 เคล็ดลับฮวงจุ้ยกำจัดของรกในบ้าน หลักฮวงจุ้ยในขั้นตอนแรกก็คือ การจัดข้าวของที่รกรุงรังในบ้านให้มีความเรียบร้อยจึงจะทำให้ชีวิตของผู้อยู่อาศัยดีขึ้น เนื่องจากของรกรุงรังนี่แหละที่ปิดกั้นพลังงานที่จะส่งผลต่อร่างกายและจิตวิญญาณของผู้อาศัย ซึ่งจะทำให้คุณเองรู้สึกเป็นคนไม่มีระเบียบและก็สับสนเพราะฉะนั้นแล้วจะเก็บมันไว้ทำไมล่ะครับ จริงไหม 1. ก่อนอื่นทดสอบความรกรุงรังก่อนมันช่วยเรื่องพลังงานของตัวคุณหรือเปล่า คุณจะต้องใช้มันหรือเปล่า คุณรักมันหรือเปล่า และถ้าคุณตอบว่าไม่ก็ถึงเวลานำของทั้งหมดนี้ออกไปจากบ้านได้แล้ว 2. ควรเก็บของทันทีที่ใช้เสร็จกี่ครั้งแล้วที่ตัวคุณโยนนิตยสารทิ้งไว้บนโต๊ะ และตั้งใจที่จะเก็บมันที่หลังแต่มันก็กองอยู่ตรงนั้นไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นมาเริ่มต้นใหม่ด้วยการเก็บของทุกอย่างที่ใช้เสร็จแล้วให้เข้าที่เข้าทางเสมอ 3. ควรนำของทิ้งไปบ้างและ 80% ของที่ถูกเก็บเอาไว้ไม่เคยถูกเอามาใช้อีกเลยไม่ว่าจะเป็นกระดาษนิตยสาร เสื้อผ้าแม้กระทั่งไฟล์ในคอมพิวเตอร์ที่รกเต็มหน้าจอถึงเวลาที่จะทิ้งมันไปบ้างได้แล้ว 4. ควรลิสรายการของสิ่งที่ทำไม่เสร็จในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นจดหมายที่ไม่เคยส่งโทรศัพท์ที่ไม่เคยโทร หรือกับบางคนที่คุณต้องขอโทษแล้วก็ควรทำมันให้เสร็จสักทีเพราะสิ่งเหล่านี้ มันดูดพลังงานจากคุณจนแห้งเหือดไปหมด 5. ควรกำจัดของที่มันทำให้รกเล็กๆน้อยๆในทุกวันนั่งแยกจดหมาย และหาที่เก็บเอกสารหรือเอาเข้าแฟ้มหาที่วางของต่างๆไว้ เพื่อคุณจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาในการค้นหาของนานเกินไป 6. ควรคิดก่อนจะซื้อครั้งต่อไปที่ไปช้อปปิ้งให้ถามตัวเองก่อนทุกครั้งที่จะซื้ออะไรก็ตาม เราชอบมันจริงๆหรือต้องการใช้มันจริงๆหรือเปล่า ปรัชนี ปรัชนี ปัญญาประกาศคู่ ส่วนงานศิลปะออกแบบและของตกแต่งสามารถเป็นเครื่องมือที่ทรงอำนาจถ้าตัวคุณติดขัดในชีวิต ให้ลองดูของตกแต่งของคุณมันบอกอะไรที่เกี่ยวกับตัวคุณบ้าง ถ้าคุณอยากได้สัมพันธภาพที่ดีกว่าก็ควรเพิ่มของที่เป็นคู่เข้าไป เช่นนกเขาคู่ปลาโลมาคู่ หรือถ้าอยากได้ชื่อเสียงก็หารูปภาพของผู้ที่ปรึกษาที่คุณเคารพนับถือ หรือ รูปตัวเองตอนรับที่รางวัลมาตั้งไว้ในห้อง